พาเด็กๆมา outing กันที่สวนน้ำรามายณะนะคะทุกคนกิจกรรมมีให้เยอะมากและที่สำคัญวันนี้เราเตรียม mission มาให้เด็กเล่นเยอะมากนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ผู้สิไปแล้ว
ไม่มีแรงทีแล้วอ่ะ
มาจ้าช่วยพี่นานุด้วย
ก็ยืนได้นี่
ส่งตัวแทนไปเล่นเครื่องบริเวณหนึ่งโดยแข่งพร้อมกันทั้งสองทีม ทีมไหนลงมาถึงพื้นและชูมือขึ้นก่อนจะมีสิทธิ์วิ่งไปหากรรมการซึ่งซ่อนตัวอยู่ในสวนนะครับ
ไม่และจังหวะไม่และจังหวะหาลูกทีมช่วยกันหาได้ไหมหรือว่าคนเดียว
ทุกคนหาได้หมดเลย
ได้ถ้างั้น
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องขึ้นทุกคนก็ได้แล้วแต่
อย่างที่บอกก็คือ ลงมาปุ๊บและชูมือ คนที่อยู่ตรงเนี้ยวิ่งไปหาได้เลย
ได้
ยืนยกมือสองมือ
ได้
คนลงมา
ปึ๊บเขียวเนี่ยแล้วก็ต้องยืนขึ้นเลยยกมือ
พอยืนขึ้นปุ๊บพวกมึงวิ่งเลย
ก็คือคนที่เหลือวิ่งเลยถูกไหมเออ
เดี๋ยวได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเราหวังมอง
บอกพี่เขาได้ให้นับให้หน่อย
ลงมาว่ากรรมการสองคนเนี้ย
อยู่ไหน เออ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยวิ่ง
โอเค
ใครอยากเล่นไหม
คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรลูก
ใครอยากเล่นไหม
แค่เขามีสิทธิ์มากกว่านี้
ต้องเป็นกูสินะฟังนะกูสิไม่ได้อยากเล่นเลยกูก็กลัวแต่ว่ากูลูกทีมกูไม่กล้าเล่น ทีมสีเหลืองเลือกที่จะแข่งเลือกที่จะเอามาสองคน เพราะว่าอาจจะมีแบบว่าเรามาถึงก่อนหรือนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมถ้างั้นทุกสีติดอยู่ในโพรงทำไงอะ ทุกสีติดอยู่ในโพรงทำไงอะ ฟังนะหนูไม่เคยเล่นสไลเดอร์สูงขนาดนี้เลย
ฟังนะขี้เกียจขึ้นบันได
ไปข้างบนถึงอะ แต่จ้าเพื่อนเป็นลมอยู่ข้างบนแล้ว
เพื่อนยังไม่ถึงนี่เหรอวะ
รับรู้ถึงความกลัวของกูไหม ว่ายังไง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอหายเหนื่อยก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงหายใจไม่ทันขอนั่งก่อน
ยังไงสีเหลืองก็ถึงก่อน
ใช่
ไม่แต่ว่าสีเหลืองส่งพีทกับฟุกสี
ใช่พี่ฟุกสีตัวเล็กส่วนพี่พีทเขาอาจจะมีกลยุทธ์อะไรไง
คือบางนะอีพีทมันตัวใหญ่มันต้องถึงก่อนสิไอ้ฟุกมันตัวเล็ก
ไอโมเอะตัวรีบๆแบบ
เออไอโมเอมากับลมเลยบอกเลย
มาเลย
รอดูรอดู
รอดูรอดู
ไม่พูดเยอะค่ะรอดู
เออตื่นเต้นอ่ะ
นี่โบกสีแมวหน้าบูบี้นะลงมานะจุ๊บ
หนึ่งสอง
มาแล้วเหรอ
ไปที่ไหน ไปเร็ว พี่หนีก่อนสีเหลืองก่อน
ไม่ใช่อะไร
หนีไปเดี๋ยวมันหา
เครื่องเล่น B3 20
เราต้องหนีไปก่อน
คะแนน
ตรงนี้
A3 ห้องน้ำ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 
เล่นเครื่องเล่น B3 20คะแนน2คนหรือมากกว่าก็ได้ แล้วก็เครื่องเล่น A3 2คนหรือมากกว่าก็ได้มี10คะแนน
พี่ไป B3 ใครไป B3 กับพี่
กูไปไปทางมึงก็ได้
โอเค
แล้วก็
ไป A3
A3 2คน
ตอนนี้คือแม่ทีม ตอนนี้คือแม่ทีม วิ่งไม่ทันแป๊บนึงเปิดไลน์ก่อนตอนเนี้ย
หนูดูแล้วยังไม่มีอะไรเลย ทุกคน ผู้สีไม่ได้ถือกล้องเพราะว่า ผู้สีไม่ไหวจริง และเราเลือกตัวผิดเราเลือกคนที่ตัวเล็ก ไป จริงๆต้องเอาคนตัวใหญ่ไปมันจะได้ ไหลเร็วๆกูน้ำหนักน้อยสุดกูลงมาช้าสุดเลย เขาส่งมาว่าอะไร
อยู่ตรงลิง
ลิงลิงนี่นี่นี่ นั่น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 ไงลิงที่คงที่เทน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลิงนี่เอาให้ทุกคนดู
ลิงอะไรเนี่ยดูดิ
ลิงสีฟ้า
หนักเลย โอ้ยถ่ายกันนี่ เอาที่ผมยาวพี่ ถ่ายกันนี่เซลฟี่
ไอ้เหี้ยมันมาเลยเชี่ยแม่งมาแล้วนี่เรารอเพื่อนอยู่ที่หนุมานสเปลชนะคะ ไปจิ๊บกับไอ้นี่มาโอ้ยไอ้เชี่ยนี่มาแล้วอ่ะ มึงมาทำไม
ไม่บอกหรอก
มาก่อนไม่ใช่ว่าจะชนะค่ะ
มานี่ก่อน มีภารกิจพิเศษไหมเนี่ย
มี รออยู่ มึงรออะไรล่ะ
ฉันไปเก็บภารกิจพิเศษมาแล้วค่ะ อันนี้คือ mission สุดท้ายค่ะ
mission สุดท้ายอะไรสำหรับอันนี้แรกเหรอ
ไม่บอกก็อ่านไลน์สิ
น่ากลัว เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะเครื่องติดอะไร
ป้าติดอยู่ในสไลเดอร์
จริงเหรอ
น้ำหนักไม่ถึง มันก็เลยช้ามาก
เร็ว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 พี่อีพีมันเดินไปทำภารกิจตรงนู้นอ่ะมึงกูไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรมา
มาแล้วมาแล้ว ไปไปไปตรงตรงตรง
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไม่รู้เขาไปแล้วอ่ะ คือทีมเราติดคิวนักท่องเที่ยวอยู่ ซึ่ง ตอนนี้ ชมพูเขาทำ mission เสร็จแล้วเหนื่อยมาก
มึง
โบยเค้กไหน
จริงเหรอ อยู่ไหน
ทำไงมึงว่าเราตัดแกะแบ่งกันนะ
จริงเหรอ เราจะตัดยังไง
ยังไงพิมพร้อมสัมภาษณ์ลูกทีมตัวเองหรือยัง
ไม่มีสัมภาษณ์แล้ว
ฟังหวานโดนย้อนกลับมา
ใช่ มันบอกแล้ว มึงอย่าเดินมาใกล้กูสิ กูกลัวมึง
กลัวกรรมการ
ทีมเราติดคิวนักท่องเที่ยว
น้องเราอ่ะลงมาเมื่อกี้เลยแล้วหนูก็เลยวิ่งมาตามพี่พีทเพราะว่าพี่มิเชลบอกว่าไม่ต้องไปถ่ายแล้วก็ได้เอ็นดู เพราะว่าอะไรรู้ปะน้องไปติดคิวอยู่นักท่องเที่ยวเยอะมากชอบมากทีมนู้นเยาะเย้ยสุดๆ วิ่งอยู่นั่นแหละก็วิ่งอยู่นั่นแหละ ชอบมาก
ก็เยอะเย้ยไปค่ะ
ก็เยอะเย้ยไปค่ะ เดี๋ยวดูว่าคะแนนมันจะเป็นอย่างไร ถ้าฟังนะ ถ้าเรามา outing รอบนี้แล้วเราจะไม่ชนะอะไรเลย ก็ให้มันแพ้แต่เรา ให้มันแพ้แต่เราไปซะ
เหนื่อยละ เหนื่อย
เหนื่อยมากเราก็แบ่งกันดีนะ แต่ว่า
ใช่แต่เราพลาดที่ตรงเราน่าจะต้องไปถ่ายรูปกันก่อน แต่แบบตอนนั้นแบบสมองหลุดสติหลุดนี่ก็ลืมนึกถึงว่า
ไม่เขาก็รอทุกอย่างเสร็จเหมือนกันแล้วเขาก็ค่อยมาถ่าย
แต่อุปสรรคเยอะมากอีดอกสีเนี้ยเหี้ย คือเหนื่อยแล้วอ่ะ
มีเรื่องสารภาพที่ต้องลงผิดสีเพราะว่า
มาฟัง
ที่ต้องขึ้นผิดสีเพราะว่าพอถือ GoPro อยู่ แล้วพอจะขึ้นไปถ่ายแล้วพี่เขาบอกว่าพี่ครับระวังด้วยนะครับกด GoPro มือกูวาง GoPro ปุ๊บกูไม่ได้หันไปมองว่าสีฟ้าหรือสีเหลืองกูหยิบมาเลยฟ้าพอขึ้นมาแล้วปุ๊บอีพีเดินขึ้นมาทำหน้าอย่างนี้ สีอะไรอ่ะ
ให้โอกาสไปเล่นใหม่เขาจะไปถ่ายรูป
คือจะบอกว่าเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาด เราส่งโมเอะกับจิ๊บลงไปแล้วตอนเนี้ยไปเล่นเครื่องเล่นแรกไปเล่นเครื่องแรกที่เราไปถ่ายรูปแหละเราถ่ายรูปแต่ว่าเราถ่ายรูปสีเขียว ซึ่งอันนี้เราต้องถ่ายสีแดงเราก็เลยแบบว่าอันนี้มาเพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะมันลืมถ่ายรูปมันขึ้นเครื่องเล่นสีแดงจริงแต่มันลืมถ่ายรูปเพราะนั้นมันต้องกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง แล้วอีฝั่งนู้นเมื่อกี้มีอัปเดตก็คืออีเครื่องเล่น A2 ที่เป็นปุ๊บอย่างเงี้ยคือมัน
มีคนนึงไม่ได้เล่น
ไอ้มิงเพราะว่ามิงกระโปรงติดมาปังจริงๆก็ติดแล้วติดอยู่ในท่อด้วยใช่ไหมมาปัง
ใช่ค่ะหนูติดย้อนกลับไปย้อนกลับมาอยู่งั้น น่ากลัว
เชี่ย กูตายแน่กูบอกเลยถ้ากูติดอ่ะพร้อมเล่นอันนี้ค่ะจริงๆอ่ะจริงๆพร้อมจะต้องลงอันนี้ แต่ว่าพร้อมอ่ะหยิบห่วงยางผิดเห็นป่ะเห็นห่วงยางสีฟ้าป่ะห่วงยางสีฟ้าต้องลงอันนี้ห่วงยางสีเหลืองต้องลงอันนี้และอีพีทเดินขึ้นมาทำหน้าใส่กูงี้ สีอะไรอ่ะ
มันจะมีการแบ่งในส่วนของการแบบว่า
เลนส์ความน่ากลัว
เลนส์ความน่ากลัว เครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นที่เรนน่ากลัวที่สุด
วีนเลยวีนโบ วีนเลย
ไม่ทำแบบคนนี้
วีนเลย
ได้ไหม
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว ไม่ใส่เซลฟี่เราใส่เซลฟี่เรา
ถ่ายเลยแล้วก็
ถ่ายเซลฟี่เรา
ถ่ายลงกลุ่มถ่ายเซลฟี่แล้ว
เร็วเร็ว
ลงกลุ่มเลยลงกลุ่ม
ตอนนี้เหมือนสวรรค์จะเข้าข้างเรา ทีมนั้นเล่นเครื่องเล่นผิด จะต้องไปเล่นใหม่หนึ่งเครื่องเล่นถ่ายตอนจังหวะน้ำลงนะ
รอนะ เห็นทุกคนยัง มาแล้ว
ว้าว กด snap กด snap ด้วย
มันติ่งเรื่องริบบิ้นเรา
ว่าเช็คริบบิ้นด้วยนะคะ
ริบบิ้นมีอยู่
นะฝั่งมึงอ่ะฉลาดเกมโกง
ไม่ได้โกงเลย
ฟังพอเสร็จแล้วพี่เต้นวิ่งอยู่นั่นแหละจะถ่ายแล้ววิ่งอยู่นั่นแหละฉลาดเกมโกงค่ะเคลียร์ด้วยโกงเพราะว่าไม่เล่นเล่นผิดไงคะ
แล้วเมื่อกี้กรรมการบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร
เมื่อกี้กรรมการบอกว่าอะไรให้แก้ตัวเพราะทีมมึงไม่ได้ถ่ายรูปไม่ใช่หรอ
เกี่ยว
พี่ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟัง
ตอนแรกนึกว่าทีมนี้ทำสำเร็จแล้ว แล้วมันเลยตอนแรกคิดว่าทำสำเร็จแล้วแล้วรอนานก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นพอก่อนก็ได้เพราะว่าทีมนี้นำไปเยอะมากแล้ว
ไม่ใช่
ทีมเนี้ยก็เลยเหมือนว่าไปยังไม่ทำอันนี้ แล้วเนี้ยทำเครื่องเล่นผิดอีกเลยให้ทั้งสองทีมไปทำโอกาสใหม่อีกรอบนึง
โอกาสอันเนี้ยคือไม่ทันจริงๆ เพราะว่าติดนักท่องเที่ยวแต่ว่าเนี่ยขี้โกงค่ะ
ไม่เดี๋ยว
เขาไม่รู้ไม่เป็นไร
มีอีก
โอ้พี่พีเป็นคนบอก
มีอีกฝั่งกูก็กระโปรงติดเหมือนกัน
ไม่มีอีก ฝั่งนี้คือเครื่องนะมันติดใช่ไหมพอน้องติดต้องไหลกลับอ่ะต้อง reset เครื่องนะครึ่งชั่วโมง
เอาช้าพออันนี้
ถูกไหม
ตั้งใจที่จะโกงเพราะว่า
โกงอะไร
พี่พีขึ้นไปบอกว่าเฮ้ยแกเล่นผิดสีหรือเปล่า
ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยมึงไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยมึงบอกว่า
ไม่กูพูดว่า เล่นผิดสีหรือเปล่าเพราะว่าเล่นต้องเล่นบูมเบอแรงบูมเบอแรงมันคือห่วงยาง
ฟังกูฟังกูกูอ่ะคือเอา
ไม่ สองคนนี้บอกว่าไม่สองคนนี้บอกเล่นไปก่อน
เพราะกลัว
ไม่ใช่มึงฟังกู
ติดอยู่นะครึ่งชั่วโมง
ฟังกูกูเล่นผิดเครื่องจริงแต่กูบอกว่าแตนเดี๋ยวเราลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาใหม่ กูยังไม่ได้ขึ้นไงเพราะว่าไปอีกอันหนึ่งก่อนไปรามายณะก่อนเพราะต้องรวมเพื่อนก่อน รวมเพื่อนก่อน
ไม่มาทำต่อละ
ไม่รวมเพื่อนไปรามายณะก่อน
ใจจริงฟังนะเดี๋ยวสุดใจจริงทำไมไม่ไป
เขาจะมาไล่เราออกจากที่นี่
มีการขี้โกงกันหรือเปล่าเพราะว่าเขามี spare หนึ่งอัน
หน้าตามันน่ากลัว
สีชมพูเขามี spare หนึ่ง
ไม่มี spare ใคร spare เอ่ย
เห็นจังหวะที่โบมันล่วง
เห็นตอนไหนแล้วไม่ได้เก็บให้เพื่อน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ไม่คือฟังนะถ้ากรรมการอันนี้ยังไม่แฟร์ก็คิดเอาทีมเรามี5คน
มันไปเอามาจากไหน
เดี๋ยวกูรอดูนะกูรอดูนะว่าทางกรรมการจะแฟร์ไหม
ไปเอามาจากไหน
ถ้า
อย่าตะโกน อย่าตะโกนพี่ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อน
ไปเล่นน้ำค่ะ ระหว่างรอ เฮ้ยตามมาทำไม เฮ้ยตามมาทำไม
อย่าวิ่งมันเหมือนไททัน มันเหมือนไททันวิปริต
มึงแล้วมันมีห่วงยางอีกนะทำไมเรามาเกาะกันอยู่ กูอยู่ไกลจังเลยกูไม่กลับไปหรอกนะ มาจ้าช่วยพี่นานุด้วย
เอ้า ก็ยืนได้นี่
มึงฟังกูนะออฟฟิศนี้ไม่มีใครก็ไว้ใจได้เลยเมื่อกี้กรรมการเดินมาบอกเราว่าอีพีให้จ้องไว้เพราะว่าโบใกล้หลุด เต้นกันไปเถอะเต้นกันไปเถอะพวกมึง เต้นกันไปเถอะพวกมึง
พร้อมยังพร้อมยัง
กูไม่กลับ
เฮ้ย
ก็ดูมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะหลุดเหมือนกัน เจอกู
เดี๋ยวหนูดึงไปอย่างนี้เลย
เจอกูชอบนะเดินเข้ามาหัวเปียกหน้าเปียกหน้าเหี้ยหมดแล้วแต่ต้องปากแดง
เอางี้เราวิ่งตามมันเราจะได้ไปถูก ไม่ต้องปิดเราวิ่งตามมันเราจะได้ไปถูก
ไหนบอกว่าอยู่หลังเส้นไง
ไหนบอกอยู่หลังเส้น เอาหลังเส้นอะไรไอ้มิงมือมิงโกงมากกรรมการทำอะไรอยู่
ฮะ ไม่มีโทรศัพท์กันเลยเหรอ
เมง เมง
จะเป็นลมอ่ะ
เมง เมงโอเคค่ะ อันนี้คือ C2
อันนี้คือ CD
C อะไรนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ Aqua Coaster ใช่ไหมคะ โอเค It's wrong.
มันคือแผน
เรามาผิดเครื่องเล่น เราไม่ได้เล่นไพทอน เราต้องไปเล่น Aqua Coaster นะคะทุกคน
เราสี่สี่ ทีมงานเราอยู่ไหน อีแตนที่ยังไม่เห็นอีแตนเลยอ่ะ อีแตนมารอข้างหน้าใช่ปะลงมาค่ะพี่หนูขอเร็วสุด หนูขอเร็วสุดกว่าอีพวกนั้น
มองขึ้นมานะ
ครับ ได้ฮะ พี่ ไป โอ้โห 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 เร็วอีแตนอีแตนแตนกูมาแล้วแตนแตนแตนมาแล้วแตนอีแตนอีแตนเร็วลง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 เร็ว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  แตน เร็ว เร็วพี่ ไปเลยไปไหนไปเลยสี่สี่ยังสี่สี่แล้วเร็ว ใครยังไม่มีใครถ่ายรูปเลยสี่สี่อ่ะเอาไอ้ตับถ่ายรูปสี่สี่ก่อน เฮ้ยเฟซพี่เฟซลงมา เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปเล่นอันนู้นตอนนี้ค่ะ เราถึง เครื่องเล่น C1 แล้ว ต้องเอา ห่วงยางขึ้นไปเล่นอ๋อขึ้น
ขึ้นนี่ครับเดินมานี่
โอเค ไปเดี๋ยวตัดภาพใช่ ว้าย ไม่มีแรงกีแล้วอ่ะ อ๋อไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไปไหนต่อ
มึง
มาเร็ว
เร็ว
ไม่เกี่ยวมันอยากถ่ายเองค่ะ
เร็ว
เร็วมันอยากถ่ายเองไม่มีภารกิจนี้
เจ๊อยู่ไหนพี่จิ๊บอยู่บนอยู่นู่น
ภารกิจนี้
จะยังไม่ลงมา
พี่จิ๊บอยู่กับโมเอ๊
จิ๊บเล่นผิดเครื่อง
ใช่
เล่นผิดเครื่อง
ทีมนั้นเล่นผิดเครื่องนะจ๊ะ
หน้าหนูอ่ะ
ใช่
โอ้ใช่ด้วย พี่จิ๊บเล่นเครื่องเล่นผิดอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ Aqua Coaster ใช่ไหมคะ It's wrong.
มันคือแผน
เรามาผิดเครื่องเล่น
จริง
ไม่เป็นไรกูมาเล่นมาแล้วเพื่อน
พี่จิ๊บเล่นเครื่องเล่นผิดอ่ะ
มา ถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ทุกคน
แต่เราถ่ายรูปรวมก่อน
ไลน์ไหม
ใครขี้กูเหม็นขี้
อันนี้กล้องนี้จ้ะ
ต่อไปก็คือสตาร์ละ
ไอ้กลับไปเล่นเครื่องเล่นที่ถูกมาแล้ว แล้วประเด็นคือมึงอันเนี้ยมึงลงโดนถ้าสมมติว่ามึงวิ่งลงมา เราก็จะเสร็จเลยเสร็จก่อนพวกมันแต่ว่ามึงต่อมึงเล่นอยู่
เรารวมตัวทีมใหม่นะคะ เราจะไปเล่นสีเขียวกันอีสองคนนั้นมันเล่นไปแล้ว มันทิ้งเราไปแล้ว คือมันขึ้นได้พร้อมกัน4คนถ้าน้ำหนักไม่เกิน270
เหมือนจะคว่ำอ่ะไม่
ถ้าเราตัวผอมเกินไปมันอาจจะตีลังกาได้
มึงเราขึ้น4คนไอ้เค้ก
น่ากลัว
โอ้เห็นไหมเงียบจะตายเห็นปะไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
มีแล้วมีเสียงแล้ว
ทำไมเขาไปสองคนล่ะ
ไม่รู้ ไม่เราต้องไปสี่เพราะเราตัวผอม
เนาะแม็กซิมัมมัน
กลัวอะไรกันวะ เห็นน่ากลัวเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะกรี๊ดก่อน
กรี๊ดไม่ได้แปลว่ากลัวซะหน่อย กรี๊ดแปลว่าสนุก
ไม่มี challenge ไหมแบบว่าห้ามอะไร
ห้ามกรี๊ดก็ได้
หนูน่าจะแบบว่า
ห้ามกรี๊ดเดี๋ยวพี่
เออ
อ่ะลองใครกรี๊ดเสีย100
ไม่เอาไม่กรี๊ด
เค้กบอกกูจ่ายได้กูกรี๊ดดีกว่า อย่าหน้าเสียอย่าหน้าเสีย เรามี mission ใครกรี๊ดเสีย100
เสียงอย่างอื่นได้ไหมคะ
เสียงอะไร
ไม่เสียงแบบฮะฮะ
อย่านะทำได้ทำได้ทำเลย
อ่ะเดี๋ยวกูรอดู และอันนี้สี่ได้ไหมคะ อันนี้ทางแล้วไม่เกิน อันนี้ประมาณ208
208แล้ว
จ้ะ
208หรือ280
208 8 8 8เฉยๆอุ้ยอย่าทำหน้าเสียพี่ พี่อย่าทำหน้าเสีย
280เลย
กลัว
รวมกันเป็นเท่าไหร่อ่ะ
208 208 8 208
อันนี้250
255ได้ใช่ไหมคะ
บอกก่อนบอกแบ่ง2-2ได้ค่ะพี่ไม่ซีเรียสพี่ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นพี่ไม่ต้องวอคุยขนาดนั้น
เขานี่เขาวอคุยข้างล่างถึงยัง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งได้ค่ะพี่
แบ่งได้ค่ะพี่
ต้องยังไงคะพี่ manage ให้หนูเลย
ไม่เป็นไรหนูลงทางอันนี้ได้เลย หนูลงทางห่วงยาง
ไปสิไปสิมึงรีบลงไปเดี๋ยวมันเปลี่ยนแผนแล้วอีก
อะไรยังไม่
อ๋อโทษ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 
พี่หนูจะลง
กลัวกลัวกลัว
ห้ามกรี๊ดนะ
ห้ามกรี๊ดนะห้ามกรี๊ดห้ามกรี๊ดนะ
ห้ามกรี๊ดเหรอ
ห้ามกรี๊ดนะใช่ไหม
กดกรี๊ด
ห้ามกรี๊ดนะ
ขอกินก่อน
เร็วโอ้ อย่ากรี๊ดใครกรี๊ดเสีย100มิวมึงเสีย100แล้ว
ว้าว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  โอ้ สวยจังเลย
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย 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 เพื่อนกับแสงจ้า
แล้วกูมากับเฮ้ยที่กลัวสุดๆ แล้วกูหันหลังลงทั้งอัน
ไม่เห็นน่ากลัวเลยใช่ปะไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
อันนี้คือเครื่องเล่นแรกที่เราสองพี่น้องจะเล่นด้วยกันเพราะว่าตอนแรกอยู่คนละสีนี่อยู่สีชมพูพวกสีอยู่สีเหลือง อันนี้เราจะมาเล่นด้วยกันชิวๆพี่พีทบอกว่าไม่น่ากลัวกูถือมุมสูงทำไมเนี่ยกูเป็นไรนะ คือเขาบอกว่าอันนี้ไม่น่ากลัวชิวๆมึงว่าชิวจริงไหมเนี่ย มึงว่าชิวจริงไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูนะพวกสีเป็นคนถือ GoPro นี่นะพวกสีตอนแรกอะไม่ได้ถือเลย เพราะว่าพวกสีกลัววิ่งอยู่ เราถือไอ้นี่กันไปก่อนนะทุกคน เราต้องแบกขึ้นไปเอาจริงป้าสวนน้ำที่กูไม่ได้ค่อยอยากอันนี้เท่าไหร่กูเบื่อถือของยังนี่แหละ กูอยากให้มีลิฟต์บรรยากาศดีมาก ไม่มีแดดแล้วแล้วแบบโหทุกคนฟังนะ พวกสีหน้าแบบ <laughs> น่ากลัวดูรู้เลยว่ากลัวกลัว
พี่เหมือนตาย
พี่กูกลัว
มาเร็วมาเร็ว
กลัว กลัว
อย่ายิกยัก
กลัว แป๊บนึงนะ ทุกคนพวกสีจะสู้พวกสีไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว พระจังทำจัง ว้าว
ไม่มีแรงทีแล้วอ่ะ ว้าว
ไม่ ถ้ามันมีเวลาให้พักมันจะไม่น่ากลัวขนาดนี้ แต่มันไม่มีเวลาให้พักเลย
ไอ้สัตว์เสียงดังวะ
พี่เฮ้ยถูกต้องเหลือเค้กมาปาก
ไม่หรอกไม่น่ากลัว อันนี้น่ากลัวสุดหนูให้ อันนี้น่ากลัวสุด
อันนี้สนุก อันนี้สนุกไม่น่ากลัวเลย
อันนี้น่ากลัวสุด
ว่ามีเวลาหายใจแล้ว
ไม่มีเวลาหายใจเลยหนู ไม่ให้กูได้พัก ไม่ให้กูได้พักอยู่นี่
สนุกเล่นได้เรื่อย
ไม่มีเวลาหายใจเพราะกูขำอยู่ กูไม่ได้กินเลย
คือจังหวะขึ้นมันไม่น่ากลัวไงสำหรับกู
ไม่ มันความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ปะตอนเรานั่งรถแล้วขึ้นสะพานแล้วมันลงสะพานเร็วๆอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะ
เราไปแยกกันให้หมดเลยไหม
คนเดียว
ได้
คนเดียวให้หมด คนเดียวให้หมดต้องมาห่วงยางมีคนเดียวไม่ต้องเอาเพราะมันอยู่ข้างบน
ได้ ตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รอไหม
รู้สึกยังไงบ้างที่โดนชูดคะ
เอาอย่างนี้นะคะก็เพราะว่ากดไหลย้อนค่ะ
<laughs> ฟังนะพี่แสงจ้าเป็นกรดไหลย้อนแล้วขอยาหอมเขาแล้วเขาชูดเลยกูชอบมาก
ไม่แต่ว่าตอนนี้อีเค้กเดินขึ้นไปคนเดียว
อ้าวจบ
ทำไม
จบแล้ว เราเอาห่วงยางก่อนนะคะ อันนี้ไม่น่ากลัวเลยลงมาแล้วแต่ก็ร้องอยู่ให้เลยว่า outing รอบนี้พี่กลัว สุดๆ
ได้แล้วค่ะทุกคน มันจะยัดกูทำไม
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ได้แล้วบอกว่าวันนี้สนุกมากนะคะทุกคนเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ดูกันในคลิปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาเล่นได้ที่สวนน้ำรามายณะนะคะ ดังมากแล้วก็ไฮเทคมากคือ facility ต่างๆ คือครบครัน lifeguard ก็คือมีทุกๆ200 เมตร ไม่ใช่ 200 เมตรด้วย20 เมตรนะคะ ทุกคนก็เจอกันแล้วจ้า
สนุกมากกดไลค์กด subscribe